ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติงาน ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานให้มีคุณภาพงาน ความถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน และจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีคุณภาพ จัดทำสื่อการเรียนรู้ที่นำไปใช้อย่างสอดคล้องกับกระบวนการเรียนรู้ อีกทั้งการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้ในรายวิชาที่ทำการสอน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ซึ่งส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามที่ต้องการให้เกิดขึ้น